สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระเครื่องของคนไทยนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยน่าจะเป็นชาติเดียวในโลกนะที่เราไปสรรหาวัตถุมงคลมาห้อยมาสวมใส่ ยอมเสียเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน นะพระสมเด็จอาจารย์โตวัดระฆัง พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันองค์ละสิบ ยี่สิบ สามสิบล้าน นะเพราะแต่ละคนก็มีความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างกันไป และผมก็เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็สวมใส่ สร้อยพระนะครับก่อนออกจากบ้านจะไปทำงานไปเที่ยวอย่างน้อยก็ต้อง ห้อยพระออกไปอ่ะ จะได้มั่นใจจะได้แคล้วคลาด จะได้โชคดีมีโชคลาภจะขายของนะก็ต้องบูชาจะนางกวักจะอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน วันนี้ครับจึงจะนำเสนอครับห้าอันดับพระเครื่องที่คนไทยนิยมห้อยแล้วก็แขวนมากที่สุดนะครับ อันดับห้าครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เขาบอกว่าจากข้อมูลเนี่ยจากการสำรวจเนี่ยหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยจะเป็นที่นิยมของผู้ชายที่จะสวมใส่ นะเชื่อว่าคือชื่อเป็นมงคลนะว่างั้นเถอะนะหลวงพ่อเงิน ใส่แล้วจะมีเงินทองเข้ากระเป๋านี่จะได้มีโชคลาภค้าขายดีเออนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะได้ร่ำรวยเป็นเจ้าสัวนะครับนี่มาเป็นอันดับห้านะหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อันดับสี่ครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับอยู่ที่ เก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้ติดตามวงการพระเครื่องนี้นะครับเซียนพระหลายๆคนบอกว่าถ้าจะเล่นพระที่มีอนาคตก็คือพระหลวงปู่โต๊ะนี่แหละเพราะซื้อง่ายขายคล่องว่างั้นเถอะนะครับราคาก็มีมาตรฐาน นะครับพระมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนนะนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยมว่างั้นเถอะนี่ก็เป็นที่นิยมมาอันดับสี่นะครับ อันดับสามครับหลวงพ่อโสธร อยู่ที่ สิบสองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พระเครื่องของหลวงพ่อโสธรนี่มีความแตกต่างจากพระเครื่องนะครับองค์อื่นๆนะครับนั่นก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสุภาพสตรีที่นิยมสวมใส่ เพราะเขาบอกว่าจะมีพุทธานุภาพในเรื่องของการขอลูกในเรื่องของการเรียนการศึกษาต่างๆนะครับสุภาพสตรีก็ อยากจะมีลูกหรือสุภาพสตรีที่มีลูกแล้วอยากจะให้ลูกนั้นนะครับเรียนเก่งๆสอบที่ไหนก็ติด ก็เลยชอบสวมใส่นะครับพระหลวงพ่อโสธร นะครับ อันดับสองครับพระสมเด็จโตนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับพระสมเด็จโตเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายจะสวมใส่นะ เขาบอกว่าฟันแทงไม่เข้ายิงไม่เข้าอ่ะ <laughs> งั้นเถอะนะครับก็ครบเครื่องแหละนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะพระของสมเด็จโตเนี่ยมีหลายวัด นะพระสมเด็จใครก็อยากจะสวมใส่คนที่เล่นพระอย่างน้อยๆต้องมีพระสมเด็จอะนะจะเป็นพระสมเด็จ รุ่นเก่าหรือจะเป็นรุ่นใหม่ก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะสวมใส่ไว้เพราะชื่อชั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในเบญจภาคีอยู่แล้วนะครับ มีหลากหลายราคาฮะตั้งแต่พระใหม่องค์หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับ มาถึงอันดับหนึ่งครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบครึ่งนะฮะของคนไทยที่สวมใส่พระเครื่องคือสวมใส่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่ทวดเนี่ยจะมีสองวัดนะวัดช้างให้นี่จะอยู่ที่ปัตตานีแล้วก็จะมีวัดพระโคะนี่จะอยู่ที่สงขลา วัดพระโคะนี่ก็คือวัดที่ท่านบวชวัดแรกก่อนที่ท่านจะไปเป็นเจ้าวาดจำพรรษาสุดท้ายก็ที่วัดช้างให้ที่ปัตตานีนะครับ หลวงปู่ทวดนี่แน่นอนเด่นที่สุดก็เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับมีหลายคนเคยบอกผมนะ ว่าเวลาไปทำข่าวอุบัติเหตุรถคว่ำคนเสียชีวิตไม่เคยเห็นคนเสียชีวิตที่สวมใส่หลวงปู่ทวดเออนะครับคือแคล้วคลาดนิรันตรายละว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้น พุทธคุณเรื่องแคล้วคลาดของหลวงปู่ทวดนั้นโดดเด่นมาก เวลาเราจะไปท่องเที่ยวขึ้นเหนือก็ต้องแวะ นะไปกราบหลวงปู่ทวดก่อนนะครับลงใต้ก็ต้องแวะกราบหลวงปู่ทวดคือเดี๋ยวนี้ วัดส่วนใหญ่ก็จะมีหลวงปู่ทวดให้กราบไหว้นะฮะเวลาเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญก็เลยกลายเป็นสถิตินะครับว่าถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งนะฮะของคนที่สวมใส่พระเครื่องนั้น สวมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อ่านะครับนี่นะฮะพระเครื่องแต่ละองค์ก็จะมีพุทธคุณแตกต่างกันไปตามความเชื่อแหละแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมทำความดีฮะ อย่างน้อยๆถ้าเราทำความดีครับสิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะคุ้มครองเราเหมือนพระนี่แหละแต่ถ้าเราสวมใส่พระแล้วจะไปทำชั่วก่อนออกจากบ้านนะสวมใส่พระนะฮะแล้วก็สวดขอว่าเนี่ยวันนี้จะไปปล้นธนาคารขอให้สำเร็จทีเถอะพระก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะถ้าทำผิดนะครับเอาละครับ เรื่องของความเชื่อสำหรับคนไทยฮะเขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับช่วงท้ายครับอย่าลืมครับกดติดตาม Channel ข่าวจริงใบเกลือขยี้แผลด้วยนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ